จะไปกับใคร จะไปที่ไหน ไม่สุขใจเข้าไปกับคนนี้ ไปชมไปชิมไปชอบของดีๆ ไปด้วยกันทุกที่ ทั่วเมืองไทย ออกเดินทางสู่โลกกว้างใบนี้ ยังมีหลายที่ที่เราไม่เคยไป สุขจังที่มีคุณเป็นไกด์ก็ฉันชอบเที่ยวไป กับนายอำเภอ
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายอำเภอสำหรับบางคนที่เพิ่งเคยชมรายการเรานะครับก็อย่าเพิ่งสงสัยครับว่านายอำเภอเนี่ยไม่ใช่นายอำเภอที่ ได้รับการเลือกตั้งมาจากชาวบ้านหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็นนายอำเภอใจนั่นเองก็คือเราจะไปตามท่องเที่ยวเนี่ยตามอำเภอใจของเรานั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ จังหวัดปราจีนบุรีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับผมเคยได้ยินนะครับว่าที่นี่เนี่ย มันขึ้นชื่อเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ตึกของท่านเจ้าพระยาที่เราเห็นด้านหลังนี่เองอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาไปกับรูปปั้นท่านเจ้าพระยาก่อนนะครับ ตามมาตามมา ครับสำหรับ ตึกเจ้าท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็มีอายุมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับแล้วก็มีประวัติมากมายหลายอย่างครับ เนี่ยดูจากข้างนอกแล้วก็ยังสวยงามนะครับแต่ข้างในเนี่ยมีเรื่องราวมากมายครับสำหรับความรู้ข้างในเนี่ยผมก็จะยกหน้าที่ให้กับนายอำเภอแทนแล้วก็นางสาวอำเภอ ชื่ออะไรนะ <laughs> ไอ้ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับนายอำเภอเฟสนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือส่วนของตึกอาคารเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผมครับนายอำเภอแทนครับ
และดิฉันนางสาวอำเภอไอซ์ค่ะ
อ่าส่วนต่อไปนะครับที่เราจะไปนำเสนอนะครับ ก็คือส่วนของประวัติของตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรครับ เราไปดูกันเลยครับ
ตามเข้ามาเลยค่ะ
ตามเลย อ่า เราก็ถึงแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของประวัติของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ
อันนี้ก็เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ซึ่งนามเดิมคือชุ่มอภัยวงศ์เป็นบุตรชายคนโตของเจ้าพระยาคทาธรธรณินนะคะ แล้วก็ท่านผู้หญิงทับทิม เกิดที่เมืองพระตะบองในสมัยรัชกาลที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ค่ะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรสมรสกับคุณหญิงสะอิ่งผู้เป็นภรรยาเอกนะคะ แล้วก็ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ด้วยโรคเบาหวานเรื้อรังที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อายุรวม หกสิบเอ็ด ปี แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ซึ่งต้นตระกูลของท่านก็จะมาตั้งแต่รัชกาลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงในยุคของท่านซึ่งจะเป็นยุคของรัชกาลที่ ห้า ค่ะ
ส่วนต่อมานะครับ เรามาดูว่าตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับมาได้อย่างไรครับตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองครับ โดยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับได้สร้างเปิดแบบตามแบบศิลปะบาโรกนะครับของตะวันตกนะครับเอ่อท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับที่จะสร้างตึกนี้เพื่อให้รัชกาลที่ห้านะครับหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับเมื่อเวลาเสด็จมาเที่ยวชมมณฑลปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาครับเมื่อตึกเสร็จแล้วครับตึกเสร็จแล้วถ้ารัชกาลที่ห้าของเรานะครับได้เสด็จสวรรคตไปก่อนครับทำให้รัชกาลที่ห้าไม่ได้ใช้มาตึกไม่ได้มาใช้ตึกนี้ครับก็ตึกนี้ก็เลยตกมาเป็นสมบัติของลูกหลานของท่านเจ้าพระยาต่อไปครับและเมื่อหลานของรัชกาลเอ้ยหลานของท่านเจ้าพระยาภูเบศรนะครับคนนี้ครับสมเด็จ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ครับได้สมรสกับรัชกาลที่ รัชกาลที่หกครับ ท่านเจ้าพระยาภูเบศรได้ยกตึกนี้เป็นของขวัญนะครับคล้ายๆเป็นของขวัญวันแต่งงานครับให้ให้เจ้าเจ้าเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับเพื่อเป็นของขวัญแล้วต่อมาเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ครับได้เสด็จไปอยู่ที่เมืองนอกครับเลยยกตึกนี้นะครับให้เอ่อทหารครับ กรมกรมทหารของทหารบกของเรานะครับที่เมืองปราจีนนะครับแล้วสมัยนั้นนะครับก็มีการสู้รบกันอยู่ก็ทำให้ตึกนี้กลายเป็นโรงพยาบาลครับเพื่อเป็นที่รักษาตัวของคนไข้ต่างๆหรือว่าการรักษาการบาดเจ็บของทหารนี่ก็คือตึกที่มาของตึกเจ้าพระยาภูเบศรครับผม เอาละครับส่วนนี้ก็คือส่วนของห้องศิลปะนะครับเป็นห้องที่สวยงามที่สุดนะครับห้องนี้นะครับมีศิลปะหลายอย่างหลายๆอย่างที่เราอยากนำเสนอต่อมาเราจะให้ดูศิลปะครับศิลปะแบบบาโรกครับมาดูลายบนผนังก่อนนะครับอ่า เรามาดูกันเลยครับ
ก็ลายที่อยู่ข้างบนนะคะจะเป็นลายปูนเปียกซึ่งเมื่อเมื่อตึกนี้ได้เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลนะคะได้ใช้เป็นโรงพยาบาลเขาก็บูรณาบูรณาด้วยการทาสีทับ ซึ่งก็จะทำให้ลายปูนเปียกหายไปแล้วแต่พอนานวันเข้าลายปูไอ้สีที่ทาค่ะมันก็กระเทาะออกมาก็เลยทำให้คนเนี่ยเห็นลายปูนเปียกแล้วก็เลยได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่แล้วก็ซ่อมแซมทาสีลายปูนเปียกใหม่เราก็เลยได้เห็นในปัจจุบันนี้ค่ะซึ่งเป็นลายปูนเปียกที่งดงามมาก
เนื่องจากห้องนี้นะครับเป็นห้องที่สีสันสวยงามครับแล้วก็เหมาะที่จะใช้ในการจัดงานแต่งงานหรือว่าถ่ายรูป wedding อะไรต่างๆนะครับทำให้ห้องนี้ครับเขาเชื่อกันว่าถ้าคนเราอยากอธิษฐานเรื่องความรักนะครับ อยากประสบความสำเร็จเรื่องความรักให้มายืนที่ห้องนี้และอธิษฐานครับ
เดี๋ยวเราสองคนจะอธิษฐานให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
อ่าเราต้องมายืนตรงนี้นะครับที่จุดนี้ครับ
ข้างหน้า
อ่าแล้วก็หลับตาแล้วก้มหัวนิดๆครับแล้วก็อธิษฐานตามสิ่งที่เราหวังหรือสิ่งที่เราอยากได้เกี่ยวกับความรักครับ
ค่ะส่วนห้องต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นห้องยาแผนโบราณนะคะซึ่งจะมีเภสัชกรประจำอยู่ที่ตรงโซนขายยาด้านในนะคะ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะในโต๊ะด้านในก็จะต้องพบเภสัชก่อนเพื่อซักถามประวัติถามอาการนะคะแล้วก็จะเป็นเภสัชที่จ่ายยานะคะนี่จะเป็นขั้นตอน เข้ามานะคะอันนี้จะเป็นส่วนของยาแผนโบราณที่ใช้เป็นยาหม้อยาต้มเอานะคะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทางแคปซูลผลิตภัณฑ์แผนปัจจุบันเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนตรงกลางนี้นะคะก็จะเป็น ยาแผนโบราณ
ส่วนนี้นะครับเป็นยาแผนโบราณนะครับและซึ่งก็จะให้เราศึกษาเกี่ยวกับแผนยาแผนโบราณทั้งหมดนะครับ ว่ายาแผนโบราณนั้นมีรูปร่างอย่างไรมีสรรพคุณอย่างไรนะครับ เราก็ต้องเปิดลิ้นชักดูครับ อย่างเช่นตัวแรกครับ โคกลังกาครับ ตัวนี้ครับมีลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเขาก็จะให้เราเรียนรู้แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างเป็นรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับโกกลังกาครับอ่าโอเคครับ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นยาหม้อครับ ยาหม้อยาไหครับที่ใช้ดองใช้หมักนะครับเอ่ออาจจะหมักด้วยสมุนไพรหลายชนิดครับ มาดูด้านนี้ครับ ลักษณะอาจจะ กินเป็นน้ำอาจจะกินง่ายกว่ายาเม็ด แต่ว่ารสชาติอาจจะ ค่อนข้างแรงกว่า รสชาติขมเผ็ดเค็มมากกว่าครับ นี่คือส่วนของห้องสมุนไพรทั้งหมดนะครับอ่าเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ เราจะพาขึ้นไปเยี่ยมชมชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยครับอ่าส่วนของห้องนี้นะครับก็เป็นส่วนของห้องดนตรีไทยนะครับ ก็ คนที่จะมาให้คำแนะนำเรานะครับ ก็คือคุณลุงสมานนะครับอ่าคุณลุงสมานครับทีนี้คืออยากให้คุณลุงสมานนะครับ แนะนำเครื่องดนตรีไทย แล้วก็ช่วยเล่าความเป็นมาของดนตรีไทยว่าเราเออทำไมคุณลุงถึงคิดจะสอนดนตรีไทยให้เด็ก ๆ ในตึกท่านเจ้าพระยาที่นี่ครับผม
เอาแนะนำ
ครับผม
เป็นชิ้นๆไปนะ
ได้ครับผม
อันนี้เขาเรียกระนาดเอก นะ
อ่าครับผม
มันจะรูปร่างทรงสวยหน่อยใช่ไหม
ครับ
ผมผอมอนุระนาดทุ้ม
อืมครับ
นะครับวิธีตีก็ จะเล่นตีเพลงเดียวกันแต่ว่าไม้เนี่ยระนาดเอกเขาจะ เล่นคู่แปด
อ่าครับ
เขาจะจับเป็นคู่แปดไปไปพร้อมๆกัน
อ๋อครับ
ส่วนระนาดทุ้มนั่นก็ คอยขัด เป็นเป็นจังหวะขัดจังหวะขัดทำนองอะไรเรื่อยๆไปนะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ จะเข้ตัวยาวๆนะ จะเข้เสียงก็ดัง
อืมครับผม
แล้วข้างหน้านู้นก็เป็นขิม การเล่นถ้าถ้าเล่นวงอย่างนี้เขาเรียกว่ามโหรี ทำไมเราถึงมาสอนดนตรีนี่ก็ มันสืบเนื่องมาจาก เราที่ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีชมรมผู้สูงอายุ
อ่าครับผม อ๋อครับ
ด้วย สมาชิกของเราอ่ะ หลายหลายคนที่เป็นมีความสามารถในเรื่อง เล่นดนตรีบางคนก็เป็นระนาดเอกระนาดทุ้ม
อ๋อครับ อ๋อครับ
เวลาจัดกิจกรรมทีแล้วก็มี เอามารวมกัน
อ๋อครับ
ผลเอามาใครมีอะไรก็มามาเล่นกันมาเล่นไปตั้งเป็นวงขึ้นมา ทีนี้ กองทุนผู้สูงอายุ นะของ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาก็มาแนะนำ ว่าเขามีเงินกองทุนอยู่นะ ให้ชมรมแล้วเนี่ย ขอทำโครงการเอามาใช้จ่ายได้เลย เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาเครื่องดนตรีเนี่ยมาสอนให้ วันเสาร์เราก็จะสอนถึง สิบห้านาฬิกา
อ๋อครับ
เก้านาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา วันอาทิตย์เก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา
อ๋อครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือ ที่มาของการสอนดนตรีไทยให้กับเด็กๆนะครับ ก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นการเอ่อใช้ เป็นชมรมผู้สูงอายุก็ขอขอบคุณคุณลุงสมานนะครับ ที่ให้คำสัมภาษณ์กับพวกเรานะครับขอบคุณครับเอาละครับ ห้องถัดมานะครับ เรามาดูอันนี้คือศูนย์การเรียนรู้การดูแลสุขภาพภาคประชาชนด้านการแพทย์แผนไทยนะครับ อันดับแรกครับเรามาทำความรู้จักกับพิธีกรที่จะพาเราทำอาหารวันนี้ก่อนนะครับอันดับแรกครับต้องสอบถามก่อนครับว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกค่ะพี่ฟุกปรางทิพย์อุตสาค่ะ เป็นนักการแพทย์แผนไทยค่ะ ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อันดับแรกครับต้องถามก่อนครับ พี่จบจากที่ไหนครับ
มบูรพาค่ะ
ที่เดียวกันครับ
<laughs> วันเด็กอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ดีนะคะสำหรับเด็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพร <laughs> สมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพของน้องๆนะคะ ที่ทานสมุนไพรยากนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเมนูโยเกิร์ตขมิ้นชันนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะทำเองทำเองง่ายๆเลยค่ะ ใช้นมสด นมสดอย่างนี้นะคะหนึ่งลิตร ต่อโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อีกหนึ่งถ้วยนะคะ ใช้ใช้นมสดนะคะ อุ่นกับไฟประมาณ สิบห้า นาทีให้พออุ่นๆนะคะ แล้วก็ ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะหนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมง อ่า อันนี้ก็จะกลายเป็นโยเกิร์ตอย่างที่เห็นนะคะ อันนี้จะรสธรรมชาติมากเลย จิตไปทางเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็วิธีการเตรียมขมิ้นชันของเรานะคะ ใช้ขมิ้นชันหั่นลูกเต๋านะคะ อย่างนี้ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ เชื่อมกับน้ำเชื่อมนะคะ ให้มีรสหวานนิดนึงนะคะ ใช้สำหรับแต่งรสชาตินะคะ ให้เด็กๆทานได้ค่ะ
ต่อมาครับเรามาดู ขั้นตอนการทำ
อันนี้จะผสมให้ทานกันเลยนะคะ
อ่า
อันนี้โยเกิร์ตรสธรรมชาติที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อ่า หนึ่งถ้วย กับ น้ำเชื่อมขมิ้นชันนะคะ ช้อน อาจจะใส่ชิ้นเข้าไปอีกก็ได้ อ่า วันนี้มีวุ้นหลากสีนะคะ อันนี้
อ่า
ทำจากดอกอัญชันนะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติเรื่องของการบำรุงสายตานะคะ แทนที่เราจะใช้สีผสมอาหารนะคะ เราก็จะประยุกต์สีสมุนไพรที่สวยๆนะคะ ให้เด็กๆทานได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็คนให้เข้ากัน จะได้โยเกิร์ตสีเหลืองนะคะ เป็นโยเกิร์ตขมิ้นชันนะคะ ตัวนี้จะดีต่อระบบทางเดินอาหารนะคะ เหมาะสำหรับเด็กที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีคุณสมบัติในเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ อ่า
อันดับแรกขอชิมก่อนนะครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ เรามาทดสอบ
ยังไม่ทันได้กลืน
<coughs> ทีนี้ครับเรามาทดสอบคนอื่นมั่งดีกว่าครับเขาจะอร่อยเหมือนเราไหมครับ จากนี้เชิญเข้ามาร่วมรายการกับเราหน่อยได้ไหมครับ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอค่ะ
โอ้พี่หน้าเด็กมากเลยครับ ขอขอขออนุญาตเอ่อทดสอบนะครับให้พี่ชิมครับ
อ๋ออาชิมหรือยัง
ชิมแล้วครับพี่พี่จะเอาคนละช้อนกับผมไหมล่ะครับ
อร่อยมาก
จริงอ่ะ
จริง
เห็นไหมเขาต้องยืนก่อนแบบนี้
เราขอโทษ
กินให้อร่อยต้องกิน แล้วก็เคี้ยวอ่ะ
อืมขอบคุณครับ วันนี้ก็ ส่วนของศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับพี่ปานทิพย์ครับ ที่เป็นคนนำเสนอการทำสมุนไพรในตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับเอาละครับนี่ก็คือส่วนต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายของตึกนี้นะครับ ก็คือส่วนของอุปกรณ์ทางการทำยาของสมัยโบราณนะครับ เป็นสูตรของต้นตำรับนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะให้ดูกันนะครับ คือเครื่องบดยาของสมัยโบราณครับ
ก็จะเป็นหินกับแท่นบดยานะคะ
เครื่องบดยานี้ครับเราก็จะบดยาเพื่อให้เป็นผงเป็นละเอียดมากขึ้นเพื่อเอาไปต้ม หรือว่าเอาไปสูบนั่นเองนะครับ ต่อมาครับที่เราจะให้ดูครับนี่เลยครับ เป็นการ ผสมยาแบบชนิดต่างๆนะครับมาดูแบบแรกครับขั้นแรกเขาอาจจะหายามาครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ไปในหม้อในอัตราส่วนที่เหมาะสมหรือเท่ากันนะครับเพื่อให้เป็นตัวยาออกมาให้เป็นตัวน้ำออกมาแล้วเขาก็กรองนะครับกรองเอาเศษไม้เศษยาที่เราต้มแล้วออกไปนะครับเสร็จแล้วก็นำตัวน้ำนะครับมาดื่มครับเพื่อบำรุงร่างกายหรือรักษาโรคต่างๆนะครับตัวนี้เราใช้มัดรวมกันเป็นก้อนครับ มัดรวมกันเป็นก้อนยาหลายชนิดครับมัดรวมกันเสร็จแล้วลงไปต้มนะครับไปตัดในอัตราส่วนของสูตรยาตัวนั้นนะครับส่วนนี้ครับ อย่างที่เราพูดตอนแรกครับบดยาครับอันนี้เขาบดยาครับ บดให้ละเอียดเป็นผง เสร็จแล้วก็นำมาดื่มนำมาเอ้ยนำมาสูบใช้ได้เลยครับ นี่ครับเช่นยาพวกนี้ครับ บดแล้วก็สูบได้เลยเป็นยาเส้น ของส่วนช่วงต่อไปนะครับเราจะมอบให้เป็นหน้าที่ของนายอำเภอปักกี้บาร์เซโลนาครับแล้วก็นายอำเภอเจมส์นะครับก็ส่วนนี้ขอขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับตอนนี้ครับเราต้องขอขอบคุณนายอำเภอแทงกับ นางสาวอำเภอไอซ์นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนครับคุณปัก
นี่ครับอยู่เราอยู่ที่ข้างนอกตัวครับตึกเจ้าพระยาแพทย์อภัยภูเบศรครับตอนนี้ผมครับนายอำเภอปักกี้บาร์เซโลนาครับสวัสดีครับ
ผมนายอำเภอเจมส์ครับ ครับผม
ไม่ทำได้เจมส์
เราก็จะพามารู้จักกับสมุนไพรนะครับ ที่สวนแห่งนี้นะครับมีสมุนไพรมากมายนะครับให้เรารู้จักนานาชนิดเลยนะครับ
ครับ
แต่เราจะพารู้จักสมุนไพรกี่ชนิดครับคุณปั๊ก
หลักๆก็คือสิบชนิดครับ
คัดมาที่มันเด็ดๆใช่ไหมครับ
เด็ดเด็ดมากครับแต่ละตัวเด็ดสุด
ๆครับผม
โอเคครับไปดูกันเลยครับ
เชิญชมสมุนไพรดีกว่าครับผม
ชนิดแรกครับต้นเดลี่ครับสรรพคุณนะครับก็คือ เอาไว้เกิดล่อแมลงนะไม่แมลงวัน ทองเป็นหมันครับ
อ่าคุณสงสัยครับว่าทำไมแมลงวันทองถึงเป็นหมันครับอ่าคุณปั๊กครับ
ครับ เห็นตามใบปะครับที่ใบเนี่ยมีรอยกินรอยด่างเต็มเลยก็คือแมลงวันทองเนี่ยจะมากินใบนี้ครับมันก็เลยเป็นหมันเลยหมดเลย
แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นหมัน
ก็ตามคุณบอก อ่ะครับส่วนชนิดที่สองครับต้นอะไรครับคุณเจมส์
นี่นะครับนี่นะครับต้นขิงด่างอ๋อไม่ใช่นะครับต้นนี้นะครับต้นนี้
อะไรวะ
คือสรรพคุณนะครับต้นขิงด่างนะครับก็คือ แก้ คือขับลมครับแก้ปวดปวดอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็แก้อักเสบแก้หวัดแก้ไอแก้ทุกอย่างครับ
แต่แต่ไม่แก้ผ้านะครับ
ส่วน ครับผมใช่ครับ ต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาของมัน ส่วนที่เขาใช้กินกันนะครับมันอยู่ข้างล่างครับมันคือขิงก็คือเหมือนข่านะครับคล้ายๆกันครับต้นนี้ นี่นะครับต้นชนิดที่สามต้นแล้วครับคุณปัก
ครับเป็นต้นที่คือชาวสีม่วงก็ชอบมากครับคือต้นอะไรครับคุณเจมส์
สบู่ดำนะครับต้นนี้นะครับ
<laughs> สบู่นั้นนะครับก็คือสรรพคุณทางยาครับแก้ยาแก้ถ่ายท้องเสียอย่างรุนแรง
คือต้นไหนครับคุณปั๊บ
ต้นนี้ครับต้นสบู่ดำครับแล้วก็ยังมาใช้เป็นพืชเศรษฐกิจได้ครับคือการนำไปสกัดเป็นไบโอดีเซลได้ครับ
อ๋อต้นข้างบนเหรอครับ
นะครับชนิดที่สี่ครับต้นอะไรครับคุณปลั๊กครับ
นี่คือต้นสบู่แดงนะครับนี่ครับต้นสบู่แดงมันหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้สบู่แดงก็จะเหมือนกับสบู่ดำแต่จะไม่ใช้สกัดเป็นน้ำมันเหมือนกันนะครับ
คุณรู้ปักคุณปักรู้ไหมครับว่าทำไมมันเรียกถึงสบู่แดงครับ
ไม่ทราบครับคุณเจมส์
คุณปักดูใบนะครับ
ครับผม
แดงไหมครับ
แดงครับ
นั่นแหละครับรู้ป่ะทำไมสบู่แดงทำอะไรได้มั้งครับ
ไม่ทราบเลยครับคุณเจมส์
สบู่แดงนะครับก็ใช้ใช้ใช้เบื่อปลาครับผมก็ไม่เข้าใจกันว่าเบื่อปลามันคืออะไรครับ
ในในอนาคตอันใกล้นะครับคาดว่านักวิทยาศาสตร์อาจจะผลิตเนี่ยเป็นการทำ
เบนซินนะครับ
เบนซิน
เช่นเช่นสบู่ดำที่ทำไบโอดีเซลนะครับ
ครับ
แต่สบู่แดงทำเบนซินได้นะครับ
ไบโอเบนซิน แต่กำลังคิดค้นพัฒนาอยู่นะครับ
นี่เรื่องจริงหรือเปล่าครับเนี่ยคุณ
เป็นเรื่องจริงๆครับตอนนี้
ที่
อะไรประมาณนั้นครับ
โอ้โห นึกว่าเรื่องจริง
โอ้ต้นต้นนี้ต้นที่ไหนครับคุณปั๊ก
สำหรับต้นต่อไปนี้คือต้นที่ห้านะครับต้นพญาไร้ใบครับ
ทำไมใบมันเต็มเลยนะครับไม่เห็นไร้ใบเลยครับ
ไม่ใช่ครับนี่คือต้นนี้ครับพญาไร้ใบ
อ๋อต้นนี้เองนะครับเอ่อสรรพคุณอ่านไม่ออกครับผม
เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับแก้อาการริดสีดวงทวารท้องอืด ปวดท้องอะไรพวกนี้ปวดข้อก็ใช้ได้หมดครับต้นพญาไร้ใบครับ
โอเคครับแล้วเขาใช้กินไหนกินกันนะครับมันไร้ใบครับ
ก็คือจะใช้ลำต้นครับรวมไปถึงรากใครสามารถกินได้หมด
อ๋อถึงราก ทั้งต้นเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับทั้งต้นจะกิน
ส่วนใหญ่เขาทำอะไรครับกินสดเลยหรือว่าไงครับ
กินสดก็ได้เอามาตำเป็นกับยา
อ๋อโอเคครับ
ต้ม
ต้นนี้ต้นที่หกนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณปั๊ก
ต้นนี้คือข้าหลวงโดนตีครับ
ทำไมถึงโดนตีครับ
เพราะข้าหลวงโดนตีหลังลายครับข้าหลวงหลังลายนั่นเองสรรพคุณทางยาครับก็คือเราเนี่ยสามารถนำใบมันมาบดๆแล้วก็มารักษาแผลสดได้ครับ
โอ้โหได้ครับ คุณคุณแน่ใจครับว่ามันคือต้นนี้
มันคือต้นนี้ครับข้าหลวงหลังลายครับ
โอเคครับ ไหนครับมันลายตรงไหนครับนี่นะครับหลังลายครับนี่ครับมันลายนะครับดูนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ
ข้างล่างต้องดูที่หลัง
ใบต้องดูที่หลัง อ๋อหลังหลังครับหลังลายจริงครับลายจริงครับหลังลายจริงไม่ได้โกหกนะครับ
ครับเรามาดูต้นที่เจ็ดนะครับคุณเจมส์ต้นอะไรครับต้นนี้
ต้นสนหางสิงนะครับต้นนี้นะครับชื่อสนหางสิงสิงเป็นเจ้าป่าใช่เปล่าครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วต้นนี้สามารถแก้ได้หลายอย่างมาก
เช่นอะไรครับ
แก้ไอขับเสมหะแก้หวัดแก้ปวดแก้เมื่อยปวดข้อตามกระดูกทุกอย่างได้หมดเลยครับทำให้นอนหลับไวด้วยครับต้นนี้ครับขอบคุณครับสำหรับต้นนี้ครับก็เป็นต้นที่แปดแล้วนะครับต้นนี้มีต้นชื่อว่าอะไรครับ คุณป้าครับ
กระดังงามาไกลครับ
มันไกลแค่ไหนแล้วครับ
ไกลถึงสงขลาครับคือกระดังงาสงขลานั่นเองครับ
นั่นเองนะครับสรรพคุณของต้นนี้มันคืออะไรครับ
สรรพคุณทางยานะครับคือบำรุงหัวใจ แก้วิงเวียนวิงเวียนครับแก้กระหายน้ำเนี่ยครับได้หมดครับกระดังงาสงขลาครับกระดังหรือกระดังงามาไกลนั่นเองเนื้อไม้และใบขับปัสสาวะครับ
ต้นนี้นะครับคือต้นที่เก้านะครับ
เป็นต้นที่แข็งแกร่งที่สุดครับตั้งแต่ที่เราถ่ายมา
ใช่นะครับ
ลำต้นเป็นสีขาวครับ
ลองลองเคาะครับโชว์ความแข็งหนะครับ
เจ็บมากครับ
นั่นมันปูน
ถ้าขวานจามก็ไม่หักครับ
ใช่ครับผม
ต้นจริงมันอยู่ข้างบนครับอันนี้เป็นแค่ฐานรอง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
คือสรรพคุณนะครับคือรักษาอาการแตกและหักของกระดูกครับแล้วก็แก้โรคหูน้ำหนวกได้ด้วยครับ
ได้ไงดีวะต้นเนี้ย
เปลี่ยนเป็นต้นทับทิมไหมล่ะ
<laughs> นี่ก็ต้นที่สิบนะครับต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับคือต้นอะไรครับคุณปัก
เป็นต้นที่ผู้ชายจะรู้จักดีครับมันมาจากญี่ปุ่นครับคุณเจมส์
ทำไมมาไกลยังนะครับ
มันเป็นต้นที่ส่งตรงมาสำหรับผู้ชายครับโดยเฉพาะเลยครับ
โอเคครับผม
มันคือต้นโมกมันครับเฮ้ยไม่ใช่
มันใช่เหรอครับ
โมกมันนี่ครับคือต้นโมกมัน
อ๋อ ผมว่าผมอ่านภาษาไทยออกนะครับมันไม่ใช่มกนะครับ
โมกมันครับ
โอเคครับมกมันครับ
มันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับสรรพคุณทางยาครับคือ
คุณรู้ได้ไงว่าเนื้อแข็งครับคุณลองเคาะดูหน่อยครับ
มันแข็งมากครับเนี่ยครับ
โอเคครับเชื่อแล้วครับแข็งครับ
สรรพคุณทางยานะครับก็คือขับเหงื่อเป็นยาระบายแก้โรครำมนาดขับโรคเสียขับลม
โรคโรคลำมนาดนี่เป็นไงครับมันเป็นไงครับโรคลำมนาด
รำมนาดครับมันจะเป็นแบบว่าลำลำลำอยู่แล้วแบบมันจะปวดครับ
นี่ก็คือที่มาของโรคลำมนาดนะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสุดท้ายของสวนสมุนไพร แพทย์ ตึกเจ้าพระยาแพทย์อภัยภูเบศรแล้วครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะไปเชิญชมกับจุดขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ
ไปเชิญชม พบกับ นายอำเภอคนต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้ผมปักกี้บาร์เซโลนาครับ
สำหรับ ผมเจเรมี่ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ต่อมานะครับในช่วงของเราคือมาดู
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร
ครับผม
ขอขอบคุณ นายอำเภอปักกี้บาร์เซโลนาและ
แล้วก็ ในอำเภอเจมมี่ครับ
แต่ในช่วงของเราจะไม่ไร้สาระแบบช่วงนั้นแน่นอนครับ <laughs> ช่วงเราจะเน้นมาทางเรื่องคุณสมบัติของสมุนไพรนะครับที่นำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเข้าไปดูเลย
ครับก็จากที่เราได้เห็นกันเมื่อกี้ก็คือเป็นสมุนไพรที่เป็นต้นๆนะครับส่วนอันนี้เราก็ได้ทำมาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์
อย่างเช่นอันแรกนะครับแชมพูดอกอัญชันนะครับ อันนี้ก็จะช่วยบำรุงผมอันนี้ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นอะไรนะครับ อภัยภูเบศร Hair Repairing นะครับ คุณสมบัติก็คือช่วยฟื้นฟูสภาพผมเช่นเดียวกันนะครับในส่วนในส่วนโซนนี้จะเป็น บำรุงทางผมอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ยังมาบำรุงผมอยู่ดีครับ เป็นครีมหมักผมครับอันนั้นแชมพูด้านนู้นคือแชมพูด้านนี้คือครีมหมักผม ของน้ำมันรำข้าวนะครับน้ำมันรำข้าวมะขามป้อม ซึ่งมีสรรพคุณให้ผมมีน้ำหนักนุ่มสวยงามเดาดำเป็นเงางามนะครับ
มาทางด้านนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นจะมีโทนเนอร์สมุนไพรกับ cleansing oil น้ำมันรำข้าวนะครับ โทนเนอร์สมุนไพรนี้มีสรรพคุณคือใช้บำรุงผิวหลังล้างหน้านะครับ แทนที่จะใช้เครื่องสำอางโดยทั่วไปเรามาใช้แบบ โทนเนอร์แบบสมุนไพรกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นสบู่เหลวเปลือกมังคุดนะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้เห็นว่าเปลือกมังคุดเอามาทำสบู่นะครับ ซึ่งสรรพคุณของสบู่นี้ก็คือกระชับรูขุมขนป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะครับ เห็นไหมครับว่าสมุนไพรเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ
อ๋อสำหรับทางด้านนี้นะครับตามมาครับตามมาครับตามมาครับ อ๋ออ่าทางทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์อย่างเช่นยาหอมครับ ยาหอมก็แก้วิงเวียนครับใช้ชงกับน้ำนะครับอ่าแล้วก็อันส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อยาหม่องครับยาหม่องพญายออ่า ก็ใช้ทาถูแก้วิงเวียนเหมือนกันนะครับ
สรรพคุณนะครับ สรรพคุณ
สรรพคุณก็แก้วิงเวียนครับ
แกเป็นเวียนไง
<laughs> อ่าส่วนอันนี้สำหรับคนที่แบบเป็นแผลในปากเนาะร้อนในอ๋ออ๋อขอวางนะครับ <laughs> เป็นแผลในปากร้อนใน ก็ใช้ได้เหมือนกันครับป้ายในปากครับป้ายที่ริมฝีปากอ่า ครับ แล้วก็อันนี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าคุยกับเพื่อนเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่อยากคุยกับเรา ไม่ต้องสงสัยแล้วครับกลิ่นปากครับต้องนี่ครับสเปรย์ใบฝรั่งอ่าช่วยช่วยได้นะครับอืม แล้วครับมาทางด้านนี้ครับ อ่า ทางด้านนี้ก็จะเป็นยาสมุนไพรนะครับเอามาอัดเม็ด ที่เห็นก็จะมีเอ่อฟ้าทะลายโจรอ่าแล้วก็ อะไรอ่าขมิ้นชันเอ่อ บอระเพ็ด อ่า
เราก็ได้เห็นว่าสมุนไพรเนี่ยสามารถทำได้ผลิตภัณฑ์ได้ตั้งหลายอย่าง และมีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป มีตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
เป็นสมุนไพรที่ทำเอามาทำเป็นแคปซูลอ่าหรือเอามาทำเป็นผงเพื่อสำหรับชงกินก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ แล้วก็สามารถเอามาทำสำหรับคุณผู้หญิงอาจจะมีมาทำครีมมาทำแชมพูอะไรอย่างนี้ก็ได้บำรุงผิว ในส่วนของ เราผมนายอำเภอทิศและ
ผมในอำเภออุครับ
ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ก็ก็ขอขอบคุณนะครับนายอำเภอทุกท่านครับที่ไป แสวงหาความรู้มาให้พวกเรานะครับได้ ได้รู้กันอ่า นายอำเภอทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอแทนนายอำเภอทิศนายอำเภออุนาย อำเภอปักกี้บาร์เซโลนานายอำเภอ
เจเรมี่
เออเจเรมี่และ นางสาวอำเภอไอซ์ครับอ่าเราก็ได้รู้นะครับว่า ไอโรงพยาบาลนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้เนี่ย มีความรู้มากมายเลยที่รอให้เราเนี่ย จะได้มาค้นหากันก็อาจจะมีหลายอย่างครับอาจจะมีทั้งสมุนไพรมีทั้งตึกมีทั้งความเป็นมาของ รัชกาลที่ห้านะครับมีทั้ง
ดนตรีไทย
มีดนตรีไทยด้วยครับ มี การสอนการละเล่นดนตรีไทยในตึกในตึกนี้นี่เอง ก็อยากจะฝากไว้ครับว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกๆ เมื่อทุกๆเวลาทุกๆสถานที่และทุกๆโอกาส ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ไม่ว่าเราจะมาจากไหน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เนี่ย เมื่อเราอยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่จำเป็นก็ได้ครับที่เราจะต้องอยู่ในโรงเรียน หรือว่าอยู่ในสถาบันมหาลัยต่างๆ อย่างเช่นในโรงพยาบาลเนี่ยใครจะไปคิดครับว่าเราจะได้ความรู้ต่างๆ มากมายขนาดนี้ เราพวกเรานะครับ บรรดานายอำเภอและนางสาวอำเภอทุกท่านก็ มีความสุขนะครับ แล้วก็ยินดีมากเลยที่จะ หยิบยื่น ความรู้นี้ให้แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ในโอกาสต่อไปเนี่ยเราจะไปตามอำเภอใจกันที่ไหนเนี่ย ก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรานายอำเภอและนางสาวอำเภอทุกท่าน ก็ขอลาทุกท่านไปเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ
บาย บาย
บางสิ่งที่หายไปจากหัวใจ ที่สำคัญและมันยิ่งใหญ่ กว่าจะค้นหาจนเจอก็เกือบเสียมันไป ต้องใช้เวลาแสนนาน ฉันเป็นหนึ่งคนนั้น ที่ชีวิตนี้เหมือนยังวุ่นวายสับสน ไม่เคยมองเห็น จนวันนี้เพิ่งได้รู้ว่าใคร สักคนเพื่อนแท้ที่ฉันได้มองข้ามผ่าน สิ่งที่เคยตามหาเฝ้ารอมานาน คนที่ใจต้องการเคยคิดว่าไม่สำคัญ ในวันนี้ ฉันรู้มันต้องมาอยู่คนเดียว ชีวิตลำพังที่ไม่มีใครมันเหน็บหนาวอยากจะขอแค่ใคร สักคนมาเป็นเพื่อนกัน ความสุขที่ล้วนมาจากข้างใน ขอแค่ยอมเปิดใจ กว่าจะค้นหาจนเจอก็เกือบเสียมันไป ความรักที่เคยหวัง ฉันเป็นหนึ่งคนนั้น ที่ชีวิตนี้เหมือนยังวุ่นวายสับสน ไม่เคยมองเห็น จนวันนี้เพิ่งได้รู้ว่าใคร สักคนเพื่อนแท้ที่ฉันได้มองข้ามผ่าน สิ่งที่เคยตามหาเฝ้ารอมานาน คนที่ใจต้องการเคยคิดว่าไม่สำคัญ ในวันนี้ ฉันรู้มันต้องมาอยู่คนเดียว ชีวิตลำพังที่ไม่มีใครมันเหน็บหนาวอยากจะขอแค่ใคร สักคนมาเป็นเพื่อนกัน ใคร สักคนเพื่อนแท้ที่ฉันได้มองข้ามผ่านสิ่งที่เคยตามหาเฝ้ารอมานานคนที่ใจต้องการเคยคิดว่าไม่สำคัญ ในวันนี้ ฉันรู้มันต้องมาอยู่คนเดียวชีวิตลำพังที่ไม่มีใครไม่เหงาสักเท่าไรในตอนนี้เพิ่งเข้าใจ